เอ๊ะเอ๊ะโอ้โอ้ยตานี่ก็บ่เห็นหุ่งเนาะ
อ้าว เป็นหยังเถาคือตำหาตำหามโคมหาโคมหามันเป็นได้ไดเดี๋ยวนี้ฮะ
โอ้ยบ่เห็นหุ่งเฒ่าเอ้ย
ลุงเจ้าก็ดื่มกาเฟสมุนไพรเคียกอฟฟี่หันเด้
โอ้แม่นไดแม่อีนางเอ้ยเคลียร์คอฟฟี่ข้อยได้ยินวิทยุโฆษณาอยู่ไปซื้อให้ข้อยแหน่เด้อแม่อีนางเด้อ
เออ คันสั่นข้อยสิไปซื้อให้ดอกเฒ่าเอ้ย
ดื่มแล้วดีอีหลีพี่น้อง เคลียร์คอฟฟี่ กาเฟสมุนไพรบำรุงสายตา บำรุงร่างกาย มีสมุนไพรผสมหลายกว่า ยี่สิบสี่ ชนิด เช่นว่า ตังทางเศร้า เห็ดหลินจือ โกจิบุรี และอื่นๆ ซอยบำรุงสายตาสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องสายตา ตามัวตาฟาง แสบตาเคืองตา ตาบ่สู้แสง คันตา ต้อลม ต้อหิบ ซีนปง แพ้ลม แพ้แสง น้ำตาไหล ต้อกระจก ลดไขมัน ลดเบาหวานขึ้นตา ลดน้ำตาลในเลือด ขับถ่ายสะดวก นอนหลับสบาย ลดความมึนชา นิ้วล็อก กาเฟดี มีคุณภาพต้องเคลียร์คอฟฟี่